มาดูนโยบายสำคัญสำคัญของรัฐบาลกันบ้างนะคะ ซึ่งรัฐบาลชุดนี้ประกาศมาตลอดว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาของประเทศ ปัญหาหนึ่งที่เราพบเจอกันมาตลอดก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ ๆ ที่ทำให้ประเทศไม่เดินหน้า เมื่อวานนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ ถือว่าเป็นนัดแรกหลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้ง ซึ่งที่ประชุมเมื่อวานนี้นะคะได้มีการแบ่งกลุ่มและก็ประเภทการทุจริต เพื่อดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิด และแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจังด้วย ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ หรือคอตชนัดแรกนะคะ เพื่อเป็นการกำหนดกรอบแนวทางการทำงานและหน้าที่ โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะว่าการทำงานแก้ปัญหาการทุจริตต้องทำแบบคู่ขนาน ซึ่งรัฐบาลและคสชยึดหลักความโปร่งใสและให้ประชาชนมีส่วนร่วม หลังการประชุมไปแล้วค่ะนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาคอตชพร้อมกรรมการคอตชนะก็เปิดเผยว่าคณะกรรมการคอตชชุดนี้ไม่ได้มีหน้าที่ในการจับผิด แต่เป็นการทำหน้าที่ติดตามและเร่งรัดเพื่อปิดช่องว่างไม่ให้มีโอกาสเกิดการทุจริตในโครงการต่างๆของภาครัฐหากพบการกระทำความผิดก็ต้องแก้ไขและก็จะส่งเรื่องให้คสชดำเนินการตามอำนาจนะคะบนพื้นฐานของความเป็นธรรม โดยแนวทางการทำงานค่ะจะมีการจัดกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเพื่อดำเนินการเอาผิดแต่ละกลุ่มได้อย่างถูกต้องและวิธีแก้ไขปัญหาก็มีสี่ปด้วยกันก็คือปป้องปรามปลูกจิตสำนึกปราบปรามและปประชาสัมพันธ์นอกจากนี้นะที่ประชุมยังมีมติในเรื่องของการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างจากนี้ไปทั้งรายใหญ่และรายสำคัญค่ะควรทำข้อตกลงระหว่างหน่วยงานรัฐกับผู้รับจ้างเรียกว่าข้อตกลงคุณธรรมเป็นอีกหนึ่งสัญญานะคะที่จะแนบไปกับสัญญาจัดซื้อจัดจ้างที่คู่สัญญาต้องลงนามเพื่อสร้างหลักประกันว่าจะไม่โกงและก็มีความโปร่งใสในทุกขั้นตอนและกำหนดบทลงโทษผู้กระทำความผิดตั้งแต่ระดับข้าราชการไปจนถึงระดับสั่งการ ขณะเดียวกันค่ะศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตชนะคะก็จะเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนแนวทางของคอตชให้ทุกฝ่ายปฏิบัติตามโดยใช้หนังสือร้องเรียนของประชาชนเป็นเครื่องชี้นำหากประชาชนร้องเรียนมานะคะส่วนราชการก็ต้องดำเนินการแก้ไขรวมถึงตรวจสอบว่าความเดือดร้อนหรือว่าข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเกิดจากความละเลยหรือว่าเว้นจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หรือไม่หากพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากการละเว้นของผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ที่ดำเนินการก็จะต้องดำเนินการทางวินัยและก็ทางปกครองด้วยค่ะ